นี่ครับทุกคนผมก็เดินมาเจอ ร่องรอยการผูกเหมือนกับขึงไม้ผูกไฟชีสนะตรงนี้มีฟางหนึ่ง เห็นไหมโอ้ทุกคนทั้งสบู่ นี่ผมเห็นโดนลิขสิทธิ์แบบนี้นะ ดูดิ พี่ครับ ดูดิ บริเวณจุดนี้เป็นที่พักเก่าของนายพรานนะ พวกพรานป่าเฮ้ย กับดักเหรอ เจอไหมพี่ หนึ่งใบนะพี่นะเจอไหม ไม่รู้ใครมาวางไว้อย่างนี้ แปลกมากพี่ เดินออกจากป่านี้ให้ได้ด้วยเถอะผมไม่มาทำอะไรไม่ดีผมไม่มาลบหลู่ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเดินวนในป่าออกไม่ได้ สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้านาอาที่น่ารักทุกๆท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย วันนี้ผมแฝดเล็ก ทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาตะเวนดู ป่าที่ โดนไฟไหม้ไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ ต้องบอกว่า เริ่มมีใบไม้ที่แตกกอออกมาใบอ่อนๆเนี่ยเริ่มแตกกอมาพี่นะผมจะมาตะเวนดูทำที่พัก หาทำเลทำที่พักในป่านี้เพราะว่าต้องบอกว่ามันโล่ง เนี่ยถ้าเราทำที่พักเนี่ยมันจะออกมาดีแล้วก็มันก็มีความร่มด้วยของต้นไม้พี่นะ ก็ถ้าตอนที่มันรกๆเนี่ยไม่สามารถทำได้เพราะว่ามันทำให้เสียเวลาในการถากหญ้าแต่พอไฟไหม้ไปแล้วทุกคนนะมันก็รู้สึกว่า น่าทำที่พักมากแล้วก็น่าจะ เป็นที่พักที่แบบอยู่ในป่าแล้วแบบดูแบบว่า สบายหูสบายตามากพี่ดูไหม ธรรมชาติล้อมรอบเลย โอเคทุกคน วันนี้ จะพาพี่ทุกคนมาหาทำเลทำที่พักกันพี่นะ ก็ ขอให้เจอที่พักที่สวยงาม แต่ มันมีร่องห้วยเก่าด้านล่างพี่นะเป็นร่องห้วยที่ จะมีน้ำช่วงหน้าฝนช่วงนี้ก็น้ำจะแห้งไปแล้วพี่เสียดายมาก นะทุกคนความสูงที่ผมอยู่นะ ผมอยู่ภูเขาอีกฟากนู้นก็ภูเขาอีกฟากนะทุกคนนะอยู่สูงพอสมควรเลย พี่ครับ ผมเจอร่องรอย ที่พักเก่า ของใครก็ไม่รู้นะพี่นะ ขยะเต็มไปหมดเลยพี่ ขยะเยอะมาก เต็มไปหมดเลยตรงนี้ ไม่รู้เป็นที่ของใครนะ ที่พักนายพรานหรือเปล่าทุกคนที่พักนายพรานเก่าหรือเปล่า โอเคพี่ เดี๋ยวขอกำลังใจจากพี่ FC ที่น่ารักทุกท่านด้วย คนละ1ไลค์1แชร์ให้ผมด้วยนะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ support พวกเรานะครับผมแล้วก็ ดูคลิปก็อย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการ support เราอย่างยิ่งเลยทุกคนนะ โอเคแล้วก็มีพี่ FC คอมเมนต์มานะว่าให้ผมพูดช้าลงพูด ค่อยๆพูดเพราะว่ามันฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง ผมจะ ค่อยๆปรับปรุงแล้วก็พอดีมันเป็นเอกลักษณ์ในการพูดก็คือเราติดนิสัยการพูดเร็วไปแล้วทุกคนนะโอเคครับพี่ เดี๋ยว หาทำเล การทำที่พักไปพร้อมๆกันทุกคนนะ ไป let's go นี่ครับทุกคนผมก็เดินมาเจอ ร่องรอยการผูกเหมือนกับขึงไม้ผูกไฟชีตนะตรงนี้มีฟางหนึ่ง เห็นไหม มันมีการผูกไฟชีตนะ ตรงนี้ก็โอ้โหทุกคนทั้งสบู่ เฮ้ยผมจะโดนลิขสิทธิ์แบบนี้นะ ดูดิ พี่ครับ ดูดิ บริเวณจุดนี้เป็นที่พักเก่าของนายพรานนะ พวกพรานป่าเฮ้ย กับดักเหรอ เจอไหมพี่ เนี่ย ทำที่พักตรงนี้เป็นกับดักหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะพี่นะ ดู ขยะเพียบเลยทุกคน มันทำที่พักเก่านะพี่นะแล้วก็ด้านล่างจะเป็นร่องห้วยเก่านะพี่ แสดงว่าตอนมีน้ำเขามาพักที่นี่ มาอาศัยที่นี่เพื่อรอดักสัตว์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคนนะอาจจะเป็นไปได้ โอเคผมคงไม่ขึ้นไปด้านบนละเพราะว่ามันสูงเกินไปก็ อาจจะอันตรายทุกคนนะอยู่ กลางกลาง ตีนเขาเนี่ยแล้วก็จะเห็นวิวเห็นภูเขาแล้วก็ ต้องบอกว่าถ้ามีน้ำเนี่ยจะดีมากเลยนะ เสียดายมากน้ำแห้งไปแล้วพี่ กำลังหาดูทำเลนะ เสียงมันมีคนตัดไม้ด้านล่างหรือเปล่าพี่ เสียงมีคนตัดไม้เลย มันดีที่ว่าไฟไหม้ป่าไปแล้วแล้วมันทำให้ ป่าเนี่ยโล่งมากแล้วก็ทำให้ดูแบบไม่ค่อยน่ากลัวนะ โล่งแล้วก็มองเห็น ทะลุปลอดโปร่งหมดเลยนะพี่ๆก็คือถ้าเราจะทำที่พักก็ทำได้แบบว่าไม่ต้องเหนื่อยมาก ตรงนี้ผมไม่อยากพักตรงนี้นะมันเป็นที่เก่าของนายพรานไม่รู้ว่ามีประวัติอะไรไว้บ้างก็เลยคิดว่าไม่เสี่ยงดีกว่า หาที่พักอื่นดีกว่านะทุกคน ไม่รู้ว่าจะมีอะไรตื่นเต้นหรือเปล่านะคลิปนี้ นี่ทุกคนที่ผมบอกคือร่องห้วยตรงนี้นะ เสียงใครวะ พี่ๆครับ มีเสียงตัดไม้ก็มีเสียงพูดคุย บริเวณด้านล่างนี้แต่ผมหาไม่เจอนะ ตัวอะไรวะ นี่ร่องห้วยครับพี่ๆ นี่คือร่องห้วยเก่านะ นี่ ตอนที่มีน้ำน่ะผมบอกเลยว่ามันจะสวยมากๆคิดสภาพตอนมีน้ำพี่ๆนะน้ำจะไหลมาตามร่องห้วยจะสวยมากๆเลยนะ แต่ตอนนี้น้ำแห้ง นะ โอ้ยทุกคนมีกลิ่นสาบๆตีจมูกผมมานะ ไม่รู้ว่ากลิ่นอะไร หรือผมจะมาอยู่ฟากนี้ดีนะ ทุกคน ฟากนู้นมันอยู่ บนเทือกเขาบนยอดเขานะ ฟากนี้ก็ อยู่ตรงข้างบนร่องห้วยนี่เลยนะ เสียงฟันไม้ดังมากพี่ๆได้ยินไหม ด้านหน้าผมนะพี่ๆมีเสียงฟันไม้ มีพวกชาวบ้านมา ทำอะไรหาของป่าหรือเปล่า หรือมาสร้างที่พักกันหรือเปล่าพี่ๆ ผมมาเพียงคนเดียวจริงๆนะ ไม่มีใครมาด้วยนะพี่ๆนะ เสียงใครวะ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็เดินตามร่องห้วยนะขึ้นไปหาทำเลดูว่าจะตรงไหนจะเหมาะทำที่พักดีเพราะว่าตอนนี้ มันก็น่าทำทุกที่นะเพราะว่ามันโล่งมันดูแบบ มองเห็นทุกรูอนูรูนะคนนะ ว้าว นี่พี่ๆน้ำเพิ่งจะแห้งไปไม่นานนะ นี่ขวดน้ำ ผมเจอขวดน้ำในป่าแล้วก็ต้องบอกว่ายังมีน้ำค้างอยู่นะเทออกเพราะว่ามันทำให้เกิดลูกน้ำยุงลายในป่านะ นี่ ฝนเพิ่งจะตกไปเองเนี่ยดินแฉะๆเลยพี่ๆดินแฉะอยู่เลยนุ่มๆเลยทุกคนนะ อุ้ย ทุกคนครับ รู้สึกว่ามันโล่งดูสวยงามมากนะ ดูดิ แบ่งเป็นสองสายพี่นี่ดูสายนี้สายหนึ่ง แล้วก็สายนี้สายหนึ่ง นะพี่ น้ำมันแบ่งเป็นสองสาย เป็นเพราะน้ำมันเซาะ จนเกิดทำให้เกิดร่องน้ำนะ โอเคพี่ซี เดินมาไกลแล้วขอนั่งพักกันก่อนนะนั่งบนนี้แหละ ส่วนไอ้เสียงที่ผมได้ยินนะเสียงคนตัดไม้เสียงคนพูดเนี่ยไม่รู้เสียงมาจากไหนผมหาไม่เจอทีทุกคน ผีหลอกว่าก็ไม่รู้นะ พอดีมากเหมือนเป็นเก้าอี้ให้เรานั่งนะทุกคน เมื่อกี้ที่ผมเจอเป็นกระโจมนายพรานเก่านะเป็นเหมือนแบบ ทำที่พักไว้แล้วก็อาศัยในป่าช่วงที่มีน้ำแต่พอน้ำหมดหรือว่าน้ำแห้งแล้วเนี่ยเขาก็ย้ายที่นะ แต่เห็นเลยว่ามีพวกสบู่อาบน้ำแล้วก็ เครื่องใช้ของกินต่างๆนะพี่นะ ไม่รู้ร่องห้วยจะเดินไปสุดแค่ไหนนะแต่ว่า อย่างนี้ตอนนี้ใบไม้เริ่มแตก ใบไม้อ่อนๆอ่ะมันเริ่มแตกใบออกแล้วก็ทำให้ ป่าเนี่ยสวยงามมาก พื้นมันโล่งมันโดนไฟไหม้มันโล่งมันดูแบบน่าทำที่พักมากนี่ผมยังหาทำที่พักไม่ได้เลยจะพักตรงไหนดี พี่ เหมือนมีเสียงไม้ ดัง มาจากด้านหน้านะพี่นะ กอไผ่ล้มหรือเปล่านะ เสียงมันมีการ โยนไม้กระทบกับพื้นดังมากพี่ เฮ้ย เสียงอะไรวะพี่ เสียงอะไรวะ เสียงมีคนคุยกันพี่ ใครวะ ขอเตรียม ปีกฟองนะเตรียมปีกฟองก่อน กลัวเป็นสัตว์ป่าพี่ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่าพี่ โอ้ย หาที่พักไปเรื่อยนะ ถ้าเจอที่ที่ถูกใจก็โอเคเอาเลย ว้าว นี่ใครมาห้อยไว้อย่างนี้วะ ผมมาที่ผมเจออะไรแปลกๆเยอะมากเลยนะ มีการห้อยแบบนี้ด้วยนะไม่รู้ห้อยเพื่ออะไรนะพี่นะ แปลกเนาะแปลกจริงๆนะ อืม โอเคทุกคนเดี๋ยวขอเดินทางที่พักนะเดี๋ยวผมจะ เจออะไรคืบหน้าผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งพี่นะ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเหมือนยิ่งเดินผมยิ่งเจออะไรแปลกๆเนี่ย เจอพวกขวดน้ำต่างๆแล้วก็จะเหมือน ที่พักเก่าๆต่างๆเนี่ย ไม่รู้ว่าจุดนี้ ตอนที่ยังไฟไม่ไหม้เนี่ยหรือว่าตอนที่ มันรกๆตอนที่มีน้ำห้วยเนี่ย พวกกลุ่มนายพรานต่างๆเนี่ยมาล่าสัตว์กัน เยอะแน่ๆผมว่า มาตั้งแคมป์กันพี่นะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอันตรายหรือเปล่าถ้าผมทำที่พักที่นี่ ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆนะ เนี่ยทุกคน ไม่ทันไรเลย ผมเดินมาเจอเป็น เสื้อผ้าเก่าๆหนึ่งใบนะ ไม่รู้ของใครนะพี่นะเห็นไหม เนี่ยอยู่ในป่าเนี่ย นี่ เป็นเสื้อผ้าเก่าหนึ่งใบนะพี่นะเจอไหม ไม่รู้ใครมาวางไว้อย่างนี้ แปลกมากพี่ๆผมก็คิดว่าคงจะเป็นเสื้อผ้าคนเดินป่าที่ ลืมไว้หรือไม่ก็ ขาดแล้วไม่เอาแล้วหรือเปล่า หรือว่าเป็นบ่งบอกถึงสัญลักษณ์อะไรหรือเปล่า ทิ้งไว้เป็นสัญลักษณ์ว่า เขาอยู่ตรงนี้นะ เขาเคยมาที่นี่นะหรือเปล่า มันก็น่าคิดพี่นะ ผมเดินเดินเนี่ยผมก็ระแวงมากกลัวโดนกับดัก ทุกคนครับ เสียงนั้นหายไปนะ เสียงพูดคุยกันหายไปนะผมไม่ได้ยินเสียงแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ อะไรวะ เดินตั้งนานไปตั้งไกล กลับมาที่เดิม จำได้ไหมพี่ซี ผมจำมันได้นะจุดนี้เมื่อกี้ผมเดินมาเมื่อกี้แล้ว ชิบหายแล้วกู เหยียบเถาวัลย์ลงปะวะ ป่าอาถรรพ์หรือเปล่าวะพี่ๆผมเดินผมไม่ออกจากที่นี่เลยกลับมาที่เดิม ผมจำได้ สบู่ก้อนนี้ กล่องนี้ ผมเจอเมื่อกี้นี้แล้วก็จุดนี้เลยที่ผมมาเดินวนมาเมื่อกี้นะ เป็นที่พักเก่าในพานที่ผมบอกเมื่อกี้นี้พี่นะ เดี๋ยวนะ ชิบหายแล้ว เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเขาให้ผม เดินออกจากป่านี้ให้ได้ด้วยเถิดผมไม่มาทำอะไรไม่ดีผมไม่มาลบหลู่ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเดินวนในป่าออกไม่ได้ เดินกลับมาที่เดิมนะพี่ๆนะแปลกมาก ขอให้ผมออกจากป่าให้ได้เถิดถ้าผมพูดอะไรไม่ดีผมขออภัยด้วยผม อาจจะปากพร่อยไม่ทันคิด ขอให้ลูกช้าง ออกจากป่านี้ไปให้ได้อย่าให้ลูกช้างหลงในป่าเถิดสาธุ พี่ FC ครับ ตอนนี้เหมือนผมจะเดินวนในป่าที่ ไม่ออกไปไหนเลย วนอยู่ที่เดิม ผมก็ยกมือขอขมา ถึงศักดิ์สิทธิ์นะว่า ขอให้ผมออกจากป่าให้ได้ด้วยเถิด เพราะตอนนี้ผมเดินยังไงก็เดินมาที่เดิม เหมือนกับผม ก็ไม่ได้พูดอะไรไม่ดีนะ และผมก็ ไม่ได้มาลบหลู่อะไร ผมเข้าป่ามาเพื่อหาที่พัก แต่ตอนนี้เหมือนผมประสบภัยกับการหลงทาง ผมวนมาที่เดิมหาทางออกไม่เจอหาทางเข้าไม่เจอ ผมก็พยายามจะหาทางหามองที่ผมเข้ามาพี่ผมหามองไม่เจอที ตอนนี้ผมงงไปหมดแล้วว่า จุดที่ผมมาอยู่ตรงไหน เฮ้ย ผมไม่รู้ว่าถ้าเดินไปนี่จะไปที่ไหนนะพี่นะร่องนี้ เป็นร่องขนาดใหญ่ไม่รู้เป็นร่องอะไรพี่ ผมงงไปหมดแล้วว่าผมหลงทางหรือว่า ผมแค่งงกับเส้นทาง ยัง หาทางออกไม่เจอหรือเปล่า นะพี่ โอเคทุกคน ผมจะขอหาทางออกก่อนตอนนี้ผมรู้สึกว่าถ้าผมยิ่งเปิดกล้องนี้แบตเตอรี่ผมหมดแน่ อยู่ป่าสัญญาณไม่มีติดต่อใครไม่ได้ด้วยผมงงกับเส้นทางมากตอนนี้ ผมวนกลับมาที่เดิมผมไม่ไปไหนเลยทุกคน ต้องการจะมาหาที่พักแต่กลับวนหลงที่เดิมไปไหนไม่ได้เลย โอเคเดี๋ยวถ้า ผมหาทางออกเจอผมเริ่มถ่ายอีกครั้งพี่ๆเดี๋ยว ขอเก็บแบตเตอรี่พลังงานไว้ก่อนไม่งั้นผมติดต่อใครไม่ได้แน่